รู้ว่าใครเอางูเห่ามาปล่อยแม่ เพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมฮะ
ตอนโดนสวนนี่ อย่างนี้เลยเราก็ตกใจให้เกิดอะไรขึ้นนะฮะแต่เมื่อสักครู่นี้อย่างที่บอกไปฮะ
ครับผม
ทางทีมงานของทางพาณิชย์จังหวัดเพชรบุรี และก็รวมไปถึงหอการค้าเนี่ยเขาติดกล้องเอาไว้เขาให้ผมเนี่ยมาควานหาดาวเด่นในการเต้นรำนะฮะดังนั้นเราไซส์เมื่อสักครู่นี้ทีมงานกระซิบบอกผมแล้วดึงมาเลยฮะพี่เบิร์ตสองคนที่คุณมองอยู่เมื่อสักครู่นี้เป็นใคร
โอ้โห
เดี๋ยวคอไผ่เตรียมเพลงที่แบบมันที่สุดเอาไว้เลยนะฮะเขาจะเป็นตัวแทนของคนไทยคุณพี่ท่านนั้นเชิญครับป๋าเชิญเลยป๋ามีรางวัลมอบให้มาเต้นเป็นตัวอย่างให้เราอาคันตุกะได้ดูหน่อยว่าการเต้นที่ถูกต้องการเต้นที่มันเป็นยังไงถึงพริกถึงขิงเป็นยังไงเมื่อสักครู่นี้ตอนที่
ได้
รอบแรกๆเลยนะฮะ เอาละฮะฝั่งนี้เลือกมาเลยเมื่อสักครู่นี้คุณบอกผมแล้วนะครับ